ย้ายจากหน้าบ้านของพวกเรานะครับ มาประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเกียรติที่ได้ร่วม เป็นเจ้าภาพนะครับ ถวายปัจจัยหลายท่านหลายคณะ วัตถุประสงค์หนึ่งที่ทางคณะกรรมการวัดดอนแรดวิหารบุรพาจารย์ที่ท่านมองเห็นอยู่ด้าน ทิศเหนือของท่านนะครับ ให้แล้วเสร็จให้เป็นสถานที่ที่เอื้ออำนวยประโยชน์ ต่อการอบรมสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดานะครับ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ในเขตหมู่บ้าน ดอนแฮดและบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่ตั้งของวัดดอนแรดนั้นเป็นที่ตั้งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นพวกเราเรียกว่าเป็นสายน้ำนะครับ มีสายน้ำไหลผ่านนะครับ มี หมู่บ้านดอนแรดบ้านดอนมะยางเป็น เหมือนดั่ง ภูผาที่มั่นคงนะครับ ด้านซ้ายมือขวามือของเราก็มีแม่น้ำทวน นะครับ เป็นสายน้ำของแม่น้ำชี เข้าตามหลัก ทาง ฮวงจุ้ยของ ตำราจีนนะครับ และนอกจากนี้ชื่อครับเชิญครับเชิญครับ มีแต่คนสวยๆนะครับถ้าคณะนางรำตั้งใจจะตักบาตรก็เชิญเลยนะครับ เชิญตักบาตรต่อได้เลยนะครับ ท่านที่ ตักบาตรเสร็จแล้วประสงค์อยากจะร่วมอนุโมทนาเลยนะครับ ที่ด้านหน้าทางศาลาการประเรียน พร้อมทั้งขออนุญาตนัดหมายนะครับ นัดหมายไปยังท่านที่เป็น เจ้าของหรือว่าเป็นคณะต้นเงินที่ชนะนะครับ ได้โปรดเขียนชื่อคณะของท่าน หรือชื่อของท่านแล้วแต่ท่านจะปรารถนาพร้อมด้วยของท่านนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ และยอดเงินเท่าไหร่นะครับ เวลาที่ประกาศยอดกฐิน เราก็จะได้บวกกระทบยอดได้เลยนะครับ เราจะได้บวกกระทบยอดได้เลย เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบและร่วมอนุโมทนาร่วมกันนะครับ